ยังไม่พอนะที่เล่าไปเป็นแค่ส่วนหนึ่งในวีรกรรมเพื่อไทยเท่านั้น ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณศิธาเพิ่งมาเปิดเผยไม่นานนี้ในรายการคุยนอกจอ ออกมาอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อไทยเขามีปัญหาตั้งแต่ช่วงเซ็น เอ็ม โอ ยู แรกๆช่วงที่กำลังจะตกลงกันเซ็นเนี่ยมีปัญหาแล้วเพราะเพื่อไทยตกลงว่าเนี่ยฉันจะขอใส่ข้อแม้ข้างล่างว่าฉันจะยึดมั่นในระบบการปกครองอันนี้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อ่าแล้วก็แบบทุกอย่างต้องไม่เป็นการล้มล้างอะไรทรงๆนั้นก็คือจะยึดมั่นกษัตริย์ พรรคเดียวจะขอใส่เนี่ยฉันขอใส่เองแต่พรรคอื่นก็จะไม่มีไง ทีนี้คุณศิธาก็โชคดีละคนอื่นก็เงียบกันหมดโชคดีที่คือโลกนี้ต้องมีคนแบบนี้แหละอย่างคุณศิธา ไม่งั้นคือที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าคนส่วนใหญ่เวลามีปัญหาจะไม่ชอบพูดกันตรงๆก็เข้าใจแหละว่าอาจจะกลัวแรงปะทะแต่ถ้าไม่พูดมันไม่สบายใจหรือไม่บางท่านไม่ไหวจริงๆก็ทำคืนเขาเสียงดังมาเราเสียงดังกลับหรือไม่ก็นั่นแหละคุยก่อนคุยแล้วไม่ได้ก็ค่อยใช้วิธี แบบทำคืนให้เขารู้สึกก็ได้แต่ถ้าเงียบอ่ะมันไม่โอเคมันจะแก้ไขยากแต่อาจจะด้วยความตึงเครียดแล้วหลายๆคนในนั้นคือต้องร่วมกันอ่ะก็ถ้าพูดไปแล้วอาจจะเสียก็ได้แหละนั่นคือมุมหนึ่ง ก็คุณศิธาก็บอกแหละว่าเฮ้ยมันมีปัญหานะเพราะว่าถ้าคุณเซ็นพรรคเดียว กลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นการใส่ร้ายพรรคอื่นนะแม้ว่าคุณจะไม่ได้เห็นว่านี่คือลูกเล่นแบบนึง ทำมันจะกลายเป็นว่าคนอื่นไม่ทำมันตรงกันข้ามพอเขาเขียนว่าเขาจะรักษาเรื่องของพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถ้าคนอื่นไม่เขียนมันกลายเป็นว่าเหมือนคนอื่นเนี่ยไม่ได้เคารพรักสถาบัน อ้าวเขาจะเขียนคนเดียวคุณศิธาก็เลยสุดท้ายเสนอไปมาว่าอ่ะงั้นแบบนี้ดีกว่าใส่ทุกพรรคทุกพรรคใส่เลยว่าต้องอ่าเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอ่าต้องทำลงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนากษัตริย์อะไรก็ตาม เขาก็ไปใส่แล้วก็ไปทุกคนสุดท้ายทุกคนก็เลยต้องใส่ตอนต้นไว้ไม่งั้น พรรคเพื่อไทยจะฉวยโอกาสนี้เห็นไหมเขาจะดึงทุกโอกาสเพราะเนี่ยทำให้ตัวเองได้โอกาสเรื่องของว่าจะได้เสียงจากสวก็ทำว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยซื่อสัตย์ทั้งที่ ข้อพวกข้อต่างๆเนี่ย เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ได้มีข้อไหนพูดถึงว่าจะไม่มีเรื่องของสถาบันหรือจะเรื่องของว่าไม่รักสถาบันไม่ใช่ไม่มีแต่เนี่ยพอคุณมาเขียนแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเหมือนใส่ร้ายหรือไม่หรือเป็นการถีบหัวส่งเอาตัวเองเป็นหลักคนเดียวน่ากลัวมากฉวยโอกาสได้แม้กระทั่งกับเพื่อนที่ร่วมวงกัน ที่เตรียมตัวจะไปเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ยังมีปัญหายังไม่พอนะยังมีอีกเรื่องนึงที่มีปัญหาใน เอ็ม โอ ยู คุณศิธาก็ออกมาอธิบายว่าเนี่ยยังมีอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับกัญชาคือ เอ็ม โอ ยู เขียนไว้ว่าเนี่ยกัญชาจะเรื่องของการแพทย์เท่านั้นและจะใส่มันเข้าบัญชียาเสพติด เพื่อไทยบอกว่าเฮ้ยขอแก้หน่อยได้ไหมขอแก้เป็นว่า เอาคำว่าเข้าบัญชียาเสพติดออกแต่ว่าใช้ทางการแพทย์เท่านั้นแต่จะยังไม่ได้ก้ำกึ่งอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาเข้ายาเสพติดหรือไม่ ก็ ใช้วิธีแบบนี้แหละซึ่งวิธีนี้ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเขาจะเอาทุกฐานเสียงเพราะหรือว่าเพื่อไทยกำลังมองว่าที่คุณอนุทินที่ภูมิใจไทยได้เสียงเยอะขนาดนี้เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงเรื่องของกฎหมายกัญชาเออเขาจะเสรีอะไรก็ตามให้คนเลือกเยอะเพื่อไทยก็เลยอยากจะขอบ้าง อ่ะบางคนเห็นไหมถ้าย้อนไปก่อนหน้าช่วงเลือกตั้งจะเห็นว่ากระแสเรื่องของคนไม่เอากัญชาก็เยอะ เพื่อไทยก็ไม่ได้ชูตรงนี้ไงเพราะรู้ว่าเดี๋ยวฐานเสียงจะหายไป ฉันอยากจะได้ทุกฐานเสียง เพื่อให้ตัวฉันเองได้เสียง เราก็จะได้รัฐบาล แต่คือคุณไม่ได้รู้ไม่ได้สนว่าคุณจะทำได้หรือไม่หรือคุณจะชอบสิ่งนี้หรือไม่ แบบนี้มันมันเหมือนจะดีใช่ คนต้องการอะไรฉันก็แค่ล่อล่อมาแค่นี้ แต่ข้อเสียก็คือว่าคุณไม่ได้มีความรู้ คุณต้องไปศึกษาผลกระทบดูความเป็นจริงแต่ไม่ใช่ว่าอะไรได้ดึงเข้าตัวดึงเข้าตัวเอาหมด แต่ต้องไปศึกษาอย่างก้าวไกลเห็นไหมมีเหตุผลไหมมีความเป็นจริงไหมคือการพลิกไปมาไม่แปลกแต่ถ้าพลิกเพราะการผิดคำพูดโดยไร้เหตุผลรองรับไม่ได้ คุณพูดว่าอย่างนั้นนี่แต่ถ้ามันระยะเวลามันผ่านไปหลายปีโอเคคุณมีความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น เรื่องของการชาใช่มันมีเหตุการณ์มีข่าวที่กินแล้วมีอาการแล้วความเสี่ยงต่อชีวิต อันนั้นเห็นไหมมันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้แต่แกว่าของคุณนั้นบอกว่าอ๋อไม่เอาเข้ายาเสพติดอาจจะ ให้มันเป็นการแพทย์แล้วก็ก้ำกึ่งเอาเพื่อจะได้ฐานเสียงหรือไม่ ก็จะมีปัญหาทั้งที่ก่อนหน้านี้ ก็ได้ร่าง เอ็ม โอ ยู ที่ดูกันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่พอวันเซ็นดันมีปัญหาเพราะฉะนั้นจากกรณี เอ็ม โอ ยู ของก้าวไกลนี่เนี่ยทำให้เราเห็นภาพลักษณ์เห็นท่าแท้มากมายของแต่ละพรรค ก้าวไกลไม่ได้โง่นะผมว่าก้าวไกลน่าจะวางแผนมาแล้วจริงๆก้าวไกลใช้วิธีแบบพูดปากเปล่าต่อหน้าสื่อสัญญากันเฉยๆก็ได้ทำไมต้องทำขั้น เอ็ม โอ ยู ล่ะ เอ็ม โอ ยู มันมองได้สองแง่แง่แรก เอ็ม โอ ยู ก็คือว่าเพราะไม่ไว้ใจไงก้าวไกลไม่ไว้ใจใครเลย ก็ต้องเซ็นกันอะเพราะโอเคคุณอาจจะเป็นคนดีแต่เราต้องเซ็นกันก่อนแหละเพื่อความมั่นใจแถมมันโปร่งใส เอ็ม โอ ยู ประชาชนเห็นไง ถึงเวลามีอะไรประชาชนมาทักท้วงได้มีดีนะการมี เอ็ม โอ ยู มันดี ก้าวไกลพลาดประชาชนก็นี่ไงทำไมคุณไม่ทำตามข้อนี้ สามารถโต้แย้งได้นี่ดีนะสามารถตรวจสอบก้าวไกลได้สามารถย้อนแย้งก้าวไกลได้เช่นเดียวกันทุกพรรคก็ต้องมี เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ร่วมกับก้าวไกลถ้าอยากเป็นรัฐบาลร่วม นั่นคือแง่แรกแง่ที่สองก็คือว่าขั้นตอนมันจะเยอะมันจะมีหลักฐานเวลาพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ยผิดคำพูดผิดสัจจะ นี่แหละ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้จะแฉเขาเองแล้วเป็นยังไงไหม เอ็ม โอ ยู มันทำให้ขั้นตอนเยอะขึ้นพอขั้นตอนเยอะเสร็จมันง่าย มันไม่ต้องพอถึงเวลาก็ค่อยไปบอกว่าอ๋อเพื่อไทยเนี่ยผิดหลักการนู้นหลักการนี้แต่เอกสาร ไม่ต้องพูดมากก้าวไกลแทบจะไม่ต้องพูดมากนี่ไงสัญญาแบบนั้นแล้วคุณก็อยู่ๆไปเปลี่ยนฝั่ง อยู่ๆจะทิ้งฉันไปแล้วก็ต้องอธิบายทิ้งฉันเพราะอะไรเขาอาจจะอ้างนะอ้างว่าออกสื่อก็อ้างว่าทิ้งฉันไปทิ้งก้าวไกลไปเป็นเพราะว่า หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อไทยไม่เห็นด้วยกับการแก้หนึ่งหนึ่งสองเป็นข้ออ้างนะเพื่อไทยไม่เคยพูด ในอดีตไม่เคยพูดเลยที่ผ่านมาเลือกตั้งหลังเลือกตั้งไม่เคยพูด เห็นด้วยเออก็คือแก้ ถึงเวลาเห็นไหมพอสวไม่เอาพลิกเปลี่ยนเลย เปลี่ยนทันทีอะไรดีก็เอาเข้าหมดถามว่า ก็ใครเบื้องหลังล่ะเนี่ย มันสมองต่างกันมันสมองก้าวไกลแบบใหม่กับมันสมองระดับเพื่อไทยที่มีคุณทักษิณเนี่ยมันสมองระดับคุณทักษิณก็ต่างกันมากไหม ถ้าเพื่อไทยยังมีคุณทักษิณแบบนี้เนี่ย มันจะมีแต่ลำบากมากขึ้นตกต่ำมากขึ้นแต่ก็รอดูแล้วถามว่าทำไมทุกคนต้องยึดติดกับคุณทักษิณเพราะว่า เชื่อมั่นศรัทธาหรือเปล่าหรือว่าเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าหรือว่าเพราะโอเคแหละพรรคดี พรรคดีต่อคุณทักษิณมากคือถ้าจะบอกว่าพรรคดีเนี่ยผมก็มองว่าเป็นไปได้ยากดูอย่างกรณีคุณประยุทธ์เป็นตัวอย่างที่มีอำนาจตอนนั้นเป็นนายก ทุกคนโอ้ครับท่านใช่ครับไม่มีอะไรผิดเลยครับท่านผมขอเกาะท่านแน่นๆหน่อยท่านมีอำนาจท่านเก่งที่สุดเดินตามหลังต๊อบต๊อบต๊อบอย่างเดียวเลย แล้วเป็นยังไงสุดท้ายพอคุณประยุทธ์เสียงมากไม่พอน้อยไปอ่ะแล้วสุดท้ายคุณประยุทธ์ลาออกถามว่ามีไหมพรรคร่วมคนที่รักท่านเกาะท่านแน่นๆโอ้โหจะเคารพซื่อสัตย์ต่อท่านมีไหมลาออกตามท่านไปไหม ไม่มีทุกคนอยู่ต่อ ไม่ได้สนท่านด้วยซ้ำไม่ได้ไปเห็นใจอะไรเขาปล่อยเข้าไปเป็นยังไงไหนซื่อสัตย์ ไม่ใช่ซื่อสัตย์ ถึงได้มีคำแหละที่เขาชอบบอกว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรอะไรก็ตามคือถ้ามันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรได้ถ้ามีเหตุผล แต่ไม่ใช่ว่าเหตุผลนั้นคือทำเพื่อตัวฉันเองมันจะกลายเป็นไม่มีศักดิ์ศรีมันไม่ใช่ว่ามิตรแท้ศัตรูถาวรหรอกมันจะไม่มีศักดิ์ศรีอ่ะ คนคนนี้เคยมาทำร้ายคุณแต่ถึงเวลาคนคนนี้ให้เงินคุณคุณบอกโอ้จบกันไม่ต้องอะไรแบบนั้นหรือเคยทำร้ายครอบครัวคุณเคยโกงเงินคุณ อะไรก็ตามแล้วก็มาให้เศษนิดหน่อยจบอ๋อครับท่านครับท่านถูกต้องแล้วครับ มันจะกลายเป็นเหมือนไม่มีศักดิ์ศรี ทั้งที่เขาผิดเขาสมควรได้รับโทษอะไรแบบนั้น เช่นเดียวกันถ้าคุณทักษิณถ้าจะบอกว่าพรรคดีคุณทักษิณก็คุณทักษิณเขาไม่ได้มีอำนาจอะไรในไทยแล้วเขาจากไทยไปสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วแต่เพราะอะไรล่ะโอเคละเฉพาะแบบศรัทธาเขาหรือเป็นเพื่อนรักกันหรือเพราะผลประโยชน์หรือไม่อย่างกรณีของคุณประยุทธ์เนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไปตั้งแต่เลือกตั้งรอบที่แล้วปีหกสองเนี่ย ผมเคยบอกว่าคุณประยุทธ์เนี่ยดูเหมือนไม่ได้อยากเป็นนายกหรอกเหมือนจะฝืนทำลงสมัครเลือกตั้งก็เหมือนจะฝืนทำดูจากสีหน้าตอนที่ครั้งนั้นน่ะผมเคยพูดไว้ซึ่งก็ใช่ทุกวันนี้ผมก็ยืนยันคำเดิมว่าคุณประยุทธ์ไม่ได้อยากเป็นนายกอะไรหรอกแต่อาจจะฝืนทำเพราะมีเบื้องหลังหรือไม่ ถ้าเทียบคุณประยุทธ์กับคุณทักษิณจริงๆคุณทักษิณอันตรายกว่ามากน่ากลัวกว่ามาก คุณประยุทธ์เนี่ยโอเคแหละ ทำเศรษฐกิจมีปัญหาอะไรก็ตาม แต่สุดท้ายคนคนนี้เบื้องหลังเนี่ยก็คือว่าทำอะไรพูดอะไรมันก็จะเป็นไปตามนั้นค่อนข้างจะเป็นไปตามนั้นจะไม่มีแบบลูกเล่นหรือไปล่อให้คนชอบพลิกคำไปมาอะไรแบบนั้นทุกอย่างก็คืออาจจะมีแผนข้างหลังวางมาให้แต่ตัวเขาเองไม่สามารถแบบพลิกลิ้นไปมา แต่อย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยอะไรดีก็จะมีใช่เขาคงไม่ได้หาข้อมูลเองเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของ เอ อาร์ เรื่องของเทคโนโลยีมากมายก็คงมีลูกน้องหาให้นั่นแหละแล้วก็มารวบรวมให้ตัวเองสรุปใจความมาแล้วอ่านอ่านอ่านเก็บข้อมูลแล้วก็มาพูดในรายการตัวเองแต่นั่นคือเขามีคดีแล้วก็หนีไปด้วยอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบกรณีคุณประยุทธ์กับคุณทักษิณคุณประยุทธ์ก็จบไปแล้วแต่คุณทักษิณยังคงอยู่ทางที่อยู่ต่างประเทศหนีไปต่างประเทศนะยังคงยึดติดแบบไม่ปล่อยเพราะฉะนั้นความน่ากลัวแน่นอนคุณทักษิณน่ากลัวกว่ามาก